อย่างพวกเราเนี่ยโมหะมันหนาไงก็เลยสบายใจ โมหะมันทำให้สบายใจนะ จริงไหม โมหะทำให้สบายใจ ทำให้สบายใจรู้สึกอยู่อย่างประมาท โดยไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ วันวันหนึ่งมีข้าวกินมีที่อยู่อาศัยมีเครื่องนุ่งห่มมียามีอาหาร โอเคอยู่ได้ อยู่อย่างสบายๆ แล้วก็โมหะมันหนาเป็นแบบนี้นะคนโมหะหนาแน่นจะไม่รู้เย็นรู้ร้อนจะไม่รู้หนาวรู้ร้อนจะไม่รู้ว่ามีภัยอันตรายหรือไม่มีภัยอันตรายและยังมีความรู้สึกว่ามั่นคง บ้านเราก็มีมั่นคง ทรัพย์เราก็มียศเราก็มีอำนาจก็มีรู้สึกชีวิตมันมั่นคงไปหมดเนี่ย โมหะหนาแน่นจะเป็นแบบนี้นะ มันไม่นึกหรอกว่ามันสิ่งเหล่านี้มันเปราะบางนิดหน่อย รวดเร็วมีทุกข์มากมีความคับข้องมากควรเจริญกุศลควรประพฤติพรหมจรรย์ว่าสัตว์ที่เกิดมาแล้วจะไม่ตายไม่มีคือจิตสำนึกตรงนี้ไม่เกิดเพราะอะไรโมหะ โมหะมันปิด อย่างหนาแน่นซึ่งพวกเราก็เป็นใช่ไหมเป็นไหมรู้สึกปลอดภัยเอาใครบอกอยู่ในห้องแล้วปลอดภัย อยู่ในรถหรูๆแล้วปลอดภัย มีอารักขาเต็มไปหมดปลอดภัยใช่ไหมเมื่อบวชเป็นพระก็รู้สึกปลอดภัยเนี่ยไอเนี้ยโมหะหนาแน่น ทั้งที่มรณะภัยเนี่ยมันไม่เกี่ยว ไม่มีเครื่องป้องกัน ไม่มีหรอก ไม่มีอะไรจะสามารถป้องกันคุณได้ ต่อให้คุณมีปิดประตูกี่ชั้นความตายก็วิ่งทะลุถึงคุณได้ ใช่ไหมล่ะ จะเป็นเด็ก เป็นหนุ่มสาวเป็นผู้ใหญ่แก่เฒ่าชราไม่เกี่ยงสามารถเข้ามาเชือดเข้ามาตัด กระแสชีวิตตัดรอนกระแสชีวิตได้ทุกวินาที นี่คือมรณะภัยมันร้ายกาจขนาดนั้น เข้ามาสู่ทางทวารตาก็ได้ รับรูปารมณ์ เป็นอารมณปัจจัยปุ๊บพอสิ้นสุดชวนะปุ๊บ คุณสามารถใจขาดตายได้ รับสัทธารมณ์คือเสียงทางทวารหูทางโสตทวารวิถีปุ๊บพอสิ้นสุดชวนะปุ๊บใจคุณขาดตายได้ กลิ่นทางทวารจมูกขาดใจตายได้รสทางทวารลิ้นโผฏฐัพพะทางทวารกายธรรมารมณ์ทางทวารใจ ขาดใจตายได้หมดแปลว่าคุณตายได้6ทาง ชวนะจุติ นะ ชวนะภวังจุติ ตถารมณะจุติตถารมณะภวังจุติ ตายได้หมด ฉะนั้นโอ้นี่คือความตายนะ มันวิ่งเชือดเฉือนแล้วฟันคุณได้หมดตัดรอนกระแสชีวิตรูปธรรมนามธรรมให้ขาดได้ทันที เต้นหมู่สัตว์กี่คนที่จะรู้ความจริงตรงนี้ ถ้ารู้ความจริงตรงนี้แปลว่าโมหะเบาบางใช่ไหมอย่างว่าเราโมหะนั้นเนี่ยไม่เห็นตายกี่อ่ะ ก็ยังอยู่ได้สบายๆเนี่ยเป็นแบบนี้ ฉะนั้นเราจึงมีรู้สึกว่าเรายังจะขัดเคืองใครก็ได้กำหนัดกับใครก็ได้ทำกายทุจริตวจีทุจริตก็ได้อาฆาตพยาบาทใครก็ได้เนี่ยเราประมาท เราไม่เห็นมรณะภัย ถ้าเห็นมรณะภัยจริงๆเนี่ยรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้เราจะถอนตนเองออก ไม่เป็นอริกับใครอีกแล้วไม่โกรธใครแล้ว ไม่ขัดเคืองใครอีกแล้วแล้วไม่หวังสิ่งอื่นแล้วมุ่งหน้าในการขัดเกลาตัวเอง ทำตนเองให้ปลอดภัยไว้ก่อนเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้คนที่ชาญฉลาด ในการดำเนินชีวิตเนี่ยถ้า